มาแล้วมาแล้วนี่ วันนี้เราวิ่งมาเส้นบรมนะครับเราผ่านมาร้านนี้เราแวะกินข้าวร้านนี้กว่าเขาบอกว่าอร่อยมากเดี๋ยวเราเข้าไปกินในร้านกันลองชิมดูว่ามีอะไรอร่อยบ้างแต่ที่นี่เขาบอกว่าพริกกะเหรี่ยงสงสัยน่าจะใช้พริกกะเหรี่ยงทุกอย่างทุกเมนูแน่เลยที่เป็นพริกไปเดี๋ยวไปลองชิมกัน นี่กะเพราร้านเนี้ยก็อร่อยมากจะมีกับข้าวหลายอย่างมากแต่ว่ากะเพรากะเพราไก่แบบโบราณอร่อยมากเนี่ยกะเพราพี่บ่าวจะกินกะเพราไก่กับไข่เจียวอร่อยมาก
Okay.
แล้วก็นี่ อันเนี้ย เป็นขนมจีนลูกชิ้นปลากายที่นี่อร่อยมากเหมือนกัน ต้องสั่ง ร้านเนี้ยอร่อยจริงๆบางคนก็ไม่อยากกินขนมจีนกินกับข้าวก็ได้เนี่ยก็สั่งกับข้าวมาเป็น ขนมเออเขาเรียกอะไรนะแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายกินกับข้าว ขาหมูก็อร่อย ขาหมูก็อร่อยแต่ร้านเนี้ยก็มีอ่าก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวพริกกะเหรี่ยงก็อร่อยแต่เราไม่เรายังไม่สั่งวันนี้นี่
Okay.
ห่อหมกอันนี้ก็เด็ด เด็ดมากห่อหมกปลาช่อนเออต้องชิมนะจริงๆอันนี้อร่อยเขาบอกอร่อยมาก นี่ ห่อหมกปลาช่อนเขาบอกอร่อยมาก ชิมดู แซ่บแค่ไหน อืม อร่อยจริง ห่อหมกปลาช่อนเขาอร่อยอร่อย คือแซ่บมาก แต่ว่าเด็ดๆนะอันนี้คือแบบแบบโบราณเลยกะเพราแบบชิ้นใหญ่ๆแบบโบราณต้องลอง ไว้เพื่อนๆมาลองกัน อร่อยมาก ไปเดี๋ยวมากินข้าวกันดีกว่า กินอิ่มแล้วนี่อร่อยมากเผ็ดมากเดี๋ยวเรียกเก็บตังค์ เลยดีกว่า คิดเงินด้วยครับ
ร้อยเก้าสิบหก
เออ แบงค์พัน หลงเอาเก็บ
ไม่ไว้นู่นแหละ
ลงซื้อไว้
อะไร
จบ เท่าไหร่พี่ เก็บเลย จะได้ถ่ายไปด้วย
ก็จะมีลาบสามจานทั้งหมดขนมจีนด้วยเป็นสี่ แล้วก็ห่อหมกหนึ่งเป็นห้านะครับหกสี่คูณห้าก็ตกสามร้อย ข้าวเปล่าหรือจานเปล่าครับวันนี้
อันนี้จานเปล่าเฉย
จานเปล่ามีขนมกล่องหนึ่งนะ แล้วก็น้ำสองขวดนะครับ ทั้งหมดสามร้อยหกสิบสามครับ
ๆทั้งหมดสามร้อยหกสิบ สามเหรอ อร่อย